สวัสดีครับ มาพบกับคลิปพ่อว่าน DIY ของเรานะครับ ในช่อง Pincha Family เนาะวันนี้นะครับ ปรากฏว่าไฟ ซาลาเปาที่บ้านเรามันขาดนะครับมันขาดก็เลยซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนใหม่ และต้องแกะ หลอดโคมไฟซาลาเปาอันเก่าออกนะครับ ปรากฏว่าอะไรครับผม ปรากฏว่าเอาตัวล็อกมันดันหัก ไป2ตำแหน่ง นี่ นะครับ เราต้องทำการซ่อม ให้กลับไปใช้เหมือนเดิม เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการซ่อมทำอย่างไรนะครับ มานะครับ เรามาทำกันต่อเลยเนาะนี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับของเราก็คือเราต้องไขน็อตนี่เนาะ ออกมาก่อนนะไขน็อตก่อนนะ เพื่อที่จะ เอาตัว มาเปลี่ยนนะครับนี่ปกติเป็นอย่างนี้เนาะนี่ครับเมื่อกี้มันตายไป2อันนะครับหักไป2อันเหลือดีอันเดียวเนาะ แล้วก็ต้องทำอันที่มันจะงอยเนี่ยออกมาแทนที่นะครับ เราใช้อะไรทำนะเราใช้ขวดน้ำโค้กนะครับขวดน้ำโค้กนี่นะ นี่ครับนี่ขวดน้ำโค้กแล้วเอาส่วนที่เป็น แผ่นอย่างนี้นะ ตัดแผ่นลงมาแบบนี้ นะครับตัดได้ง่ายนะครับตัดให้ได้เป็นรูปคล้ายๆปิกแบบนี้นี่คล้ายๆปิกกีตาร์ก็คือให้มันขนาดเท่ากับของเดิมมันนั่นแหละนะครับ มองเห็นไหมนะครับ ให้มันได้เท่าเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจาะรูนะใช้สว่านเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็แทนที่เลยนะครับเห็นไหมนี่นะครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็มาแทนที่ได้เลยนะครับ ไข ใส่เข้าไปเลย วิธีทำก็คือนะครับ วิธีใส่ก็คือ นี่นะ เมื่อไอ้ ปีกข้างนอกเนี่ยนะครับมันต้องชิดพอชิดปุ๊บไอ้ตัวล็อกมันต้องมาชนกับขอบเนาะ วิธีใส่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ พอมันปีกมันชิดขอบใช่ไหมแสดงว่าฝั่งนี้นะครับมันต้องชนกับฝั่งนี้ นี่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ใส่ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย ซึบไป นี่ ขยับนิดนึงอย่างนี้นะครับ ใส่ให้มัน ตัวนี้นอน ตรงนี้ก็ต้องเฉียงออกมาตรงกับ เฉียงก็ตรงมากับ ขอบด้านนี้นี่พอมันเปิดปิดก็จะนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่แค่นี้เราก็สามารถ ใช้แทนที่กันได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเนาะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะนะครับ ให้มันนอนอย่างนี้นะ ตอนใส่นะ เราก็เอา ใส่น็อตใส่รูก่อน แล้วก็ ใส่เข้าไป ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ตรงกับขอบนะครับ ก็ ไขเข้าไป ยังไม่แน่นเอาให้แน่นนะ ไม่ยอมลงล็อกนะครับ ลงแล้ว นี่ ไม่ลงล็อกเอาใหม่นะครับ นี่แน่นแล้วเมื่อกี้ไม่ลงล็อก จับนิดนึงหมุน จึงจึงนะครับ สามารถถ้าบ้านไหนประสบปัญหาแบบ